อรุณสวัสดิ์ครับคุณ เช้านี้อากาศดีเป็นพิเศษเลยนะครับ ผมเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านคงกำลังจิบกาแฟแก้วโปรดอยู่เหมือนกัน ใช่ไหมครับ กาแฟแก้วเดิม ๆ ที่เราดื่มกันทุกเช้า มันเป็นเหมือนเพื่อนคู่คิดที่อยู่ด้วยกันในทุกๆวัน แต่คุณเคยรู้สึกไหมครับว่า บางวันกาแฟแก้วเดิมก็ดูเหมือนจะจืดชืดลงไปบ้าง เมื่อวานนี้ผมเองก็รู้สึกแบบนั้นครับ ตื่นเช้ามาด้วยความรู้สึกเหนื่อยล้า งานก็กองสุมท่วมหัว มองไปทางไหนก็เจอแต่ปัญหา กาแฟแก้วเดิมที่เคยหอมกรุ่น กลับกลายเป็นเพียงเครื่องดื่มรสขมที่ช่วยให้ผมตื่นเท่านั้นเอง ผมนั่งจ้องกาแฟอยู่นาน คิดว่าทำไมวันนี้ทุกอย่างมันดูแย่ไปหมด แต่แล้วสายตาผมก็เหลือบไปเห็นแสงแดดอ่อนๆ ที่ส่องลอดผ้าม่านเข้ามา มันเป็นแสงแดดสีทองที่อบอุ่นและสวยงามมาก ผมเลยตัดสินใจลุกขึ้น เดินไปเปิดผ้าม่านให้กว้างขึ้น แสงแดดสาดส่องเข้ามาในห้องทำให้ทุกอย่างดูสดใสขึ้นมาทันที ผมสูดหายใจเข้าลึกๆ รู้สึกถึงอากาศบริสุทธิ์ที่เข้ามาเติมเต็มปอด จากนั้นผมก็กลับมานั่งที่เดิม มองกาแฟแก้วเดิม แต่ครั้งนี้มุมมองของผมเปลี่ยนไปแล้ว ผมไม่ได้มองมันในฐานะเครื่องดื่มที่ช่วยให้ตื่น แต่ผมมองมันในฐานะของรางวัลเล็กๆ น้อยๆ ที่ผมมอบให้กับตัวเองในเช้าวันใหม่ ผมจิบกาแฟอย่างช้าๆ ละเลียดรสชาติของมัน ปล่อยให้ความขมและความหอมผสมผสานกันในปาก และทันใดนั้นเอง ผมก็รู้สึกว่ากาแฟแก้วนี้มันอร่อยกว่าทุกวันที่ผ่านมา มันไม่ได้เป็นเพราะรสชาติของกาแฟเปลี่ยนไป แต่มันเป็นเพราะมุมมองของผมเปลี่ยนไปต่างหาก ความสุขไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่เรามี แต่อยู่ที่มุมมองที่เรามีต่อสิ่งนั้น กาแฟแก้วเดิม รสชาติเดิม แต่เมื่อเราเปลี่ยนมุมมอง มองมันด้วยความรู้สึกขอบคุณ มองมันด้วยความรู้สึกดีๆ มันก็กลายเป็นกาแฟแก้วพิเศษที่ทำให้เช้านี้สดใสขึ้นมาได้ คุณเองก็เช่นกันนะครับ ไม่ว่าวันนี้คุณจะเจอกับอะไร ลองเปลี่ยนมุมมองดูนะครับ มองหาเรื่องดีๆ เล็กๆ น้อยๆ ที่อยู่รอบตัวคุณ แล้วคุณจะพบว่าชีวิตมันไม่ได้แย่อย่างที่คิด เช้านี้ผมได้เรียนรู้ว่า บางครั้งสิ่งที่เราต้องการไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวเรา แต่อาจเป็นการเปลี่ยนแปลงมุมมองของเราเองต่างหาก แล้วคุณล่ะครับ เช้านี้คุณได้เรียนรู้อะไรบ้าง หวังว่าเรื่องเล่าของผมจะเป็นประโยชน์กับคุณนะครับ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องเล่าครั้งหน้าครับสวัส